เบี้ยยังชีพของรัฐบาลทุกรัฐบาลที่บอกว่าเบี้ยยังชีพ600 700 800 900เนี่ยเราจะเปลี่ยนคำว่าเป็นเบี้ยบำนาญชราภาพผู้สูงอายุเราจะเป็นแบ่งเป็นช่วงอายุคนนะฮะ70ไปถึง79ปีเราให้ 3,000 นะฮะ
พรรคแรงงานสร้างชาติลุยพื้นที่สมุทรปราการชูจุดแข็งแก้ปัญหาแรงงาน วันที่ 22 เมษายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา นายมนัส โกศล หัวหน้าพรรคแรงงานสร้างชาติ พร้อมกรรมการบริหารพรรค ลงพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ 2 จุด คือตลาดนัดเอราวัณ ตำบลบางเมืองใหม่ และตลาดนัดศิวะ ตำบลท้ายบ้านใหม่ พบปะพี่น้องประชาชน 3 กลุ่ม คือกลุ่มผู้ใช้แรงงาน กลุ่มชุมชน และกลุ่มตลาดนัด เพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายในแต่ละด้านในการช่วยเหลือและยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างตรงจุดมากกว่าพรรคอื่นๆ โดยนายมนัสกล่าวว่ามั่นใจเพราะพรรคมีผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิจากกลุ่มสหภาพแรงงาน อีกทั้งนักกฎหมายแรงงาน รวมไปถึงกลุ่มนักธุรกิจ SME SML เข้ามาร่วมเสนอนโยบาย เพื่อนำมาใช้งานได้จริง และตลอดระยะเวลาที่ลงพื้นที่ พบว่าปัญหาหลักคือปัญหาค่าแรงไม่สอดคล้อง ที่ไม่พอกับค่าใช้จ่ายกับสถานการณ์ปัจจุบัน รวมไปถึงสวัสดิการที่ยังไม่เหมาะสม ทางพรรคจึงมีความมุ่งหวังที่จะแก้กฎหมายแรงงาน ซึ่งมีประเด็นหลักๆ เรื่องค่าแรงแรกเข้าและค่าแรงแรงงานที่มี skill เพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการแข่งขันฝีมือแรงงานให้มีคุณภาพ และยังมั่นใจว่า 4 นโยบายหลัก คือ 1. พนักงานจ้างเหมาสามารถบรรจุราชการได้ 2. พี่น้องแรงงานรวมถึงประชาชนที่ประกันตนสามารถเลือกบำเหน็จบำนาญได้ ไม่ต้องรอถึงอายุ 55 ปี 3. ประกันสังคมม.40 พิเศษ 7 สิทธิประโยชน์ และ 4. ผู้จ้างงานต้องเป็นธรรม สวัสดิการต้องมั่นคง และตอบโจทย์พี่น้องผู้ใช้แรงงานแบบจับต้องได้ด้วย นอกจากนี้ทางพรรคยังมีแนวคิดที่จะแก้เรื่องสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เปลี่ยนเป็นบำนาญชราภาพ 3 ช่วงอายุ คืออายุตั้งแต่ 60 ถึง 69 จะได้รับบำนาญชราภาพ 1,500 บาท อายุ 70 ถึง 79 ได้รับบำนาญชราภาพ 3,000 บาท และอายุ 80 ปีขึ้นไป ได้รับบำนาญชราภาพ 4,500 บาท รวมไปถึงอายุ 15 ปีขึ้นไป จะต้องได้รับประกันสังคมถ้วนหน้า รัฐจ่ายสมทบ 600 บาท อุ้มเกษตรกร ไลน์แมน ผู้ที่ค้าขายออนไลน์รับสิทธิสวัสดิการประกันสังคม 7 กรณี เพื่อมีสิทธิในด้านการคุ้มครองอุบัติเหตุและสุขภาพ ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
เราเดินพบปะพี่น้องประชาชนอยู่ทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันนะกลุ่มแรกเนี่ยเราเดินกลุ่มแรกๆเลยคือกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะ กลุ่มที่2คือกลุ่มชุมชนนะตามหมู่บ้านต่างๆกลุ่มที่3คือตลาดนัดหาบเร่แผงลอยวินมอไซค์ นวดแผนโบราณพวกนี้นะฮะเราเดินทั้งหมด3กลุ่ม นะเราไปเห็นปัญหาโดยเฉพาะ นะครับพี่น้องที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยหนึ่งค่าจ้างไม่เพียงพอนะฮะกับค่าครองชีพ 2เรามองดูแลสวัสดิการทางสังคมเนี่ยหลายกลุ่มยังไม่มีระบบสวัสดิการสังคมเลยนะฮะ ดังนั้นนโยบายของพรรคแรงงานสร้างชาติของเราเนี่ยที่เราพูดมาโดยตลอด ทำอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ย คุณจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ คุณก็สามารถเข้าสู่ในระบบประกันสังคมแบบทั่วหน้าได้นะครับ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยโดยพรรคแรงงานสร้างชาติของเราเราก็มีนโยบายชัดเจนว่า รัฐเนี่ยต้องจ่ายเพิ่มนะตอนนี้รัฐจ่ายอยู่แล้วคือ230 บาท ทำอย่างไรจะเอากองทุนหนึ่งที่มันมีอยู่แล้วนะผมยังไม่บอกว่ากองทุนอะไรนะแต่พรรคแรงงานสร้างชาติเราดูแล้วน่าจะเอามาได้เอามาอีก360 บาท นะผู้ประกันตนประกอบอาชีพอิสระนะครับมาตรา 40นี่ก็สามารถบวกแค่100เดียว ก็จะครบ700ประมาณ700กว่าบาทก็จะดูแลคุ้มครองสิทธิทั้งหมดด้วยกัน7กรณีเจ็บป่วยตายทุพพลภาพ คลอดนะแล้วก็ได้ค่าทดแทนกับขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย นอนติดเตียงเรื้อรังหรือทำงานไม่ได้นะพวกนี้เหล่านี้มันก็จะเป็นค่าตอบแทนกรณีขาดรายได้ สิ่งเหล่านี้เวลาพูดออกไปแล้วนี่พี่น้องผู้ใช้แรงงานพี่น้องประชาชนคนรายได้น้อยนี่ก็เห็นเขาก็สนใจว่าทำได้จริงหรือนะเราก็บอกจริงนะอันนี้ก็คือเป็นนโยบายพรรคแรงงานสร้างชาติครับ